ชีวิตนี้นะครับ บางครั้งมันก็เหมือนกับกาแฟนี่แหละครับ จากสายพันธุ์ที่แตกต่าง ปลูกปรุงผ่านแดดฝนร้อนหนาว จนมีเมล็ดกาแฟ แล้วก็ถูกขัดเกลาคัดแยก เลือกเมล็ดที่ดีๆ ตากแดดบ่มไล่ความชื้น ตาม process กระบวนวิธี ก่อนที่จะชงดื่มด่ำร่ำสุนทรียรสก็ต้องตำต้องบดให้ละเอียด ทำแบบนี้ทำเรื่อยๆ ค่อยๆตำค่อยๆคัดกันไป ชีวิตก็ไม่ต่างกันมากนักนะครับ ค่อยๆตำค่อยๆร่ำผ่านกระบวนการต่างๆ เรื่องราวมันมี และบางทีบางครั้ง ก่อนที่จะดื่มด่ำมันมีเรื่องราวของมันนะครับ นี่คือความสุขของหลายๆคน เป็นความสุขที่แตกต่าง ไม่เหมือนกัน ชีวิตคนเราก็เช่นกันนะครับ มันต้องตำต้องบด อย่างกับกาแฟเนี่ย ให้ละเอียดก่อน แล้วก็ค่อยตั้งเตา แล้วก็เอาน้ำร้อน ดันให้มันมีกระแสของแรงดันออกมา พวยพุ่งเป็นน้ำสีดำๆที่มีนามว่ากาแฟ เป็นรสนิยม เป็นสุนทรียรสที่เราซดที่เราดื่มกัน บางทีเปรียบกับชีวิตก็ดีเหมือนกันนะครับ หลายคนเห็นความสำเร็จของหลายคน แต่กว่าจะสำเร็จกว่าจะสุขนั้น ก็มีเส้นทางมีการเดินทาง Behind the scene เป็นสิ่งที่น่าสนใจ คล้ายกับเจ้ากาแฟสีดำๆเหล่านี้นั่นเองนะครับ มีความสุขและดื่มด่ำร่ำรำไปกับชีวิต ค่อยๆคิดค่อยๆไป ไม่มีใครไม่เคยแย่ แต่คนที่แย่สักกี่คนที่จะลุกขึ้นมา แล้วค่อยๆไป ค่อยๆคิด ค่อยๆก้าว ดื่มด่ำร่ำกาแฟกันนะครับ